ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ ค่าฉีกสัญญา หกสิบ ล้านยูโรของบรูโน่ เฟอร์นันเดสกับอนาคตของแมนยูในครั้งนี้ เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งบรูโน่ เฟอร์นันเดสนั้นมีเงื่อนไขในการฉีกสัญญาของเขากับแมนยูมูลค่า หกสิบ ล้านยูโร ซึ่งก็หมายความว่าหากว่ามีสโมสรใดสโมสรหนึ่งเสนอเงินตามจำนวนดังกล่าวมาและนักเตะยินยอมสโมสรต้นสังกัดจะไม่สามารถปฏิเสธในการย้ายทีมในครั้งนี้ได้ โดยที่เงื่อนไขนี้มักถูกใส่ไว้เพื่อจะให้กำหนดมูลค่านักเตะและก็เปิดโอกาสในการจะย้ายทีมอนาคตอันใกล้นี้หากว่ามีข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามาในครั้งนี้ โดยในเชิงวิเคราะห์แล้วนักข่าวของกีฬาการที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสมีเงื่อนไขในการฉีกสัญญากับแมนยูมูลค่าอยู่ที่ หกสิบ ล้านยูโรนั้นถือว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเพราะว่าสะท้อนทั้งทางด้านของสถานการณ์ของสโมสรและก็อนาคตของจนของเขาเองโดยมูลค่าดังกล่าวนั้นถือว่าไม่ค่อยสูงมากมายนักเมื่อเทียบกับการทาบทามของบรูโน่ฐานะที่เป็นกัปตันทีมและก็แกนหลักในแดนกลางหากว่าพิจารณาจากผลงานความเป็นผู้นำและก็ประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกทำให้หลายสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปเองนั้นอาจมองว่านี่คือโอกาสในการทางตลาดที่คุ้มค่าในครั้งนี้ก็เป็นได้ ซึ่งมุมมองของแมนยูเองก็มีการฉีกสัญญาระดับนี้และก็อาจจะกลายมาเป็นความเสี่ยงหากว่าทีมไม่สามารถจะพัฒนาโครงการในระยะยาวหรือว่ากลับมาลุ้นคว้าความสำเร็จในครั้งนี้ได้อย่างจริงจังเพราะหากว่ามีสโมสรที่พร้อมจะจ่ายและก็บรูโน่นั้นต้องการจะย้ายสโมสรจะไม่สามารถขวางทางในครั้งนี้ได้ในขณะที่นักฝั่งนักเตะเงื่อนไขนี้เปิดโอกาสให้กับบรูโน่ เฟอร์นันเดสกำหนดอนาคตของตนเองได้มากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในช่วงปลายพีคของอาชีพของการค้าแข้งหากว่ามีทีมที่มีโอกาสในการลุ้นแชมป์อย่างสม่ำเสมอเข้ามาทาบทามก็อาจจะเป็นทางเลือกที่น่าพิจารณาในครั้งนี้เช่นกันโดยสรุปแล้วค่าฉีกสัญญาของบรูโน่ เฟอร์นันเดสจำนวน หกสิบ ล้านยูโรนั้นก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวเลขในสัญญาเท่านั้นแต่กลายมาเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของทั้งนักเตะและก็แมนยูในตลาดซื้อขายนักเตะในอนาคตอันใกล้นี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะอนาคตของบรูโน่ เฟอร์นันเดสกับพนักของแมนยูจะเป็นเช่นไรเรามาดูข่าวต่อมากันครับอารันยังไงอโมริมล้างบางแมนยูเล็งโละห้าแข้งระดับระดมทุนในการล่ามิดฟิลด์เป้าหมายใหม่ในช่วงมกราคมนี้เรียกว่างานนี้นะผมโละอีกแล้วนะฮะแมนยูของเราขึ้นชื่อว่าผีโละอย่างเดียวเมื่อบริเวณอาโมริมเตรียมที่จะเขย่าขุมกำลังของฝั่งแมนยูตลาดมกราคมในการวางแผนที่จะปล่อยห้าสตาร์ดังออกจากทางทีมเพื่อที่จะ ระดมงบในการเสริมแดนกลางตามปรัชญาในการทำทีม ซึ่งแมนยูเองนั้นภายใต้คุมทีมของบริเวณอาโมริมเตรียมที่จะเดินหน้าในการปรับโครงสร้างทีมครั้งสำคัญช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบสองเดือนมกราคมนี้หลังกุนซือชาวโปรตุเกสเองส่งสัญญาณชัดเจนแล้วว่าต้องการล้างบางขุมกำลังเพื่อที่จะสร้างทีมให้สอดคล้องกับปรัชญาฟุตบอลของตนเองอย่างแท้จริงโดยการรายงานข่าวระบุว่าอาโมริมนั้นได้หารือกับบอร์ดบริหารของทัพปีศาจแดงแล้วว่าตลาดหน้าหนาวนั้นจะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่รีวิวทีมโดยเป้าหมายหลักก็คือการปล่อยนักเตะที่มีอยู่ในแผนการนำทีมนั้นออกไป เพื่อที่จะระดมทุนสำหรับความแข็งแกร่งตำแหน่งมิดฟิลด์ซึ่งก็เป็นจุดที่กุนซือรายนี้ให้ความสำคัญเป็นพิเศษในส่วนของเป้าหมายในการเสริมทัพทีมงานแมวมองของสโมสรจับตานักเตะอย่างอันเจโร สติลเลอร์ อดัม วอชตัน และก็เอริช แอนเดอร์สันซึ่งถูกมองว่าเหมาะสมกับระบบการเล่นและก็สามารถที่จะเข้ามายกระดับแดนกลางครั้งนี้ได้ทันทีโดยในขณะเดียวกันแหล่งข่าวใกล้ชิดสโมสรย้ำชัดเลยนะว่ามีนักเตะอย่างน้อยห้ารายด้วยกันที่ถูกคาดหมายว่าจะอยู่ในข่ายต้องย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดอย่างไรก็ตามชื่อของคอบบี้เมโนมิดฟิลด์ดาวรุ่งลูกหม้อไม่ได้อยู่ในลิสต์ในการขายแม้จะมีข่าวลือเกี่ยวกับอนาคตของเจ้าตัวช่วงตลาดที่ผ่านมาก็ตามทีโดยการรายงานข่าวคือโจชัวเซอร์ซีนะฮะกองหน้าชาวดัชที่สถานะในตอนนี้เริ่มสั่นคลอนหลังการเข้ามาของมาติอุสกุนยาเบนจามินเชสโกและก็ไบรอันเอเมโมทำให้โอกาสในการลงสนามนั้นลดลงอย่างชัดเจนโดยที่มีจูเวนตุสและก็เอซีมิลานสองยักษ์ใหญ่จากศึกกันโชเซเรียอาแสดงความสนใจติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อมาก็คือไทเรลมาเลเซียแบ็กซ้ายที่ประสบปัญหาอาการบาดเจ็บเรื้อรังจนแทบไม่ได้โอกาสในการพิสูจน์ตนเองในสนามซึ่งก็ไม่ตอบโจทย์สไตล์ของอาโมริมเลยที่ต้องการฟูลแบ็กที่มีความแข็งแกร่งทั้งขึ้นเกมรุกและก็เกมรับได้ตลอดทั้ง เก้าสิบ นาทีด้านบาดิเอล อูกาสเต้มิดฟิลด์ทีมชาติอุรุกวัยก็มีอนาคตที่ไม่แน่นอนเช่นกันแม้เพิ่งจะย้ายจากหน้าของปารีสแซงต์แชร์แมงเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ก็ยังคงไม่สามารถจะปรับตัวให้เข้ากับระบบทีมในครั้งนี้เพิ่มเติมได้และรูปแบบการเล่นก็ไม่ตรงกับทางด้านของ ปกกันสเปคกองกลางที่อโมริมต้องการสักเท่าไหร่นักโดยมีการาตาสลายพร้อมที่จะพิจารณาดึงไปร่วมทีมนะ ตำแหน่งผู้รักษาประตูอาร์สไตน์บาเยนเดียถูกมองว่ามีโอกาสในการย้ายออกค่อนข้างจะสูงหลังไม่สามารถที่จะแย่งตำแหน่งตัวจริงในครั้งนี้เพิ่มเติมได้และก็ถูกเซเนอร์ราเมนขยับขึ้นมาเป็นตัวเลือกที่ได้รับความไว้วางใจมากกว่าทำให้โอกาสในการลงสนามลดลงอย่างต่อเนื่อง ปิดท้ายด้วยเมสันเมาส์กองกลางทีมชาติอังกฤษที่ยังคงไม่สามารถจะแจ้งเกิดกับแมนยูในครั้งนี้ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยจากทั้งปัญหาอาการบาดเจ็บและก็ฟอร์มการเล่นที่ไม่สอดคล้องกับระบบทีมส่งผลให้บอร์ดบริหารเริ่มพิจารณาความเป็นไปได้ในการที่จะปล่อยตัวหากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมเพื่อที่จะเปิดทางให้กับมิดฟิลด์รายใหม่ตามแผนของอาบริมในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่ออภิสิทธิ์เด็กปั้นสื่อแฉ รูเบน อโมริมเดินหน้าในการรื้อระบบอะคาเดมี่ของแมนยูนะเรียกว่างานนี้สื่ออังกฤษสายตรงในรั้วผีแดงวิเคราะห์ปัญหาเชิงลึกของฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชี้วัฒนธรรมอภิสิทธิ์จากแข้งอะคาเดมี่และคนรอบข้างคืออุปสรรคใหญ่ที่โรเบน อโมริมต้องจัดการนะโดยซอมเบลสลักเคิร์ชนะฮะผู้สื่อข่าวสายแมนยูจากสื่อค่ายเดอะซันรายงานข่าวเชิงวิเคราะห์ถึงปัญหาภายในทีมของทัพปีศาจแดงที่ฝังรากลึกมานานโดยชี้บอกว่าวัฒนธรรมความรู้สึกมีอภิสิทธิ์ในหมู่แข้งอะคาเดมี่และคนรอบข้างนักเตะนั้นขึ้นในอุปสรรคสำคัญที่โรเบน อาโมริมกุนซือคนปัจจุบันต้องเผชิญและพยายามที่จะรื้อถอนอย่างจริงจังโดยหนึ่งในประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้นมากล่าวก็คือเชิงเหน็บแนมจากญาติของมาคาส แรชฟอร์ดที่ระบุว่างานแถลงข่าวของอาโมริมดีกว่าฟุตบอลในสนามซึ่งก็สะท้อนถึงความตึงเครียดระหว่างโค้ชกับคนใกล้ชิดนักเตะโดยลักเคิร์สมองว่าอาโมริมอ่านขาดทัศนคติของแรชฟอร์ดมาตั้งแต่แรกแล้วและมองว่าแนวความคิดอภิสิทธิ์คือปัญหาใหญ่ของสโมสรทันทีโดยผู้สื่อข่าวรายนี้ยังเปิดเผย ประสบการณ์ส่วนตัวที่เคยถูกคนใกล้ชิด นักเตะโจมตีไม่ว่าจะเป็นญาติของแบรดฟอร์ดพี่ชายของเจสซี่ลินการ์ดไปจนถึงปฏิกิริยาของแข้งชาวสกอตอย่างแบ็กโชเมเน่แบรดดอนวินเรียนและก็อันเดรสเปเรราซึ่งทั้งหมดนั้นมีจุดร่วมกันก็คือเป็นผลผลิตจากอะคาเดมี่ของสโมสรรักเคิร์ฟนั้นตั้งข้อสังเกตว่าคนใกล้ชิดแรดฟอร์ดมักจะโจมตีนักเตะอย่างเมสันกรินวูชจาดอนซานโชและก็แอนโทนีเอลังกาซึ่งล้วนแล้วเป็นคู่แข่งโดยตรงตำแหน่งเดียวกันพร้อมทั้งวิจารณ์อดีตกุนซือไม่ว่าจะเป็นทั้งโอเล่กุนนาร์โซชา ราฟฟังนิกหรือว่าอีริกเชนฮากอย่างรุนแรงก่อนจะหันเป้าเข้าใส่อัมบริมคนต่อมากรณีที่แข้งดาวรุ่งอย่างแฮร์รี่อามาชและก็ชิโดโอบีก็ถูกหยิบขึ้นมาพูดเช่นกันโดยทั้งสองวัย สิบแปด ปีสร้างกระแสผ่านโซเชียลมีเดียมากกว่าผลงานในสนามซึ่งลักเคิร์ชนั้นมองว่าเกิดจากการถูกล้อมด้วยคำชมมากกว่าคำแนะนำที่ตรงไปตรงมาขณะที่ผลงานของ โอ บี ในระดับ ยู ยี่สิบเอ็ด ปียังถูกตั้งคำถามถึงเรื่องความทุ่มเท อโมริมยืนยันชัดเจนแล้วว่าประตูห้องทำงานของผมนั้นเปิดอยู่เสมอแต่กลับไม่มีนักเตะคนใดเข้ามาพูดเพื่อจะคุยหาทางแก้ปัญหาซึ่งผู้สื่อข่าวก็มองว่านี่แหละสะท้อนถึงความกล้าหาญที่ต้องเผชิญหน้ารวมถึงกรณีของคอบบี้เมโนที่ไม่ได้เข้าพบกุนซือหลังจากที่เหตุการณ์เสื้อยืดของพี่ชายต่างมารดาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้โดยแมนยูเองเคยมีปัญหามาแล้วจากคนรอบข้างของนักเตะมาแล้วในอดีตไม่ว่าจะเป็นพี่ชายของแบรดฟอร์ดที่พบตัวแทนปารีสแซงต์แชร์แมงระหว่างการเจรจาสัญญาญาติของวรินกาที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์สโมสรหรือกรณีของน้องชายอาริอันโดกานาโชที่ถูกสงสัยนะว่าเป็นแหล่งข่าวที่ทำให้รั่วใช่หรือไม่ อะไรนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ